วันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำ แล้วก็ซวกซวกซวก เป็นอันกินได้ ขอขอใส่ให้เลย
ข้าว
น้ำพริกมะเขือส้มอ่ะ
กินข้าว
ตำน้ำพริกละอ่อนย่ะเนี่ย วันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำ ใช่แหละ
อืมพริกไม่เลือก
พอแล้วมันมี texture หน่อยล่อ ขอขอใส่ให้เลย เอา
สาม อืม แหมดีดี ตายตาย พริกกับหอมขาวมันต้องเข้ากัน
เอา
สาม อืม แหมดีดี ตายตาย
วันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำ
อืมไข่กุ้ง
แล้วก็ใส่ปลาร้า วันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำ
เข้า
น้ำพริกมะเขือส้มมา
ผู้เฒ่า
ตำน้ำพริกละอ่อนย่ะเนี่ย ขอขอใส่ห้าเลย
จะโซบมาดีนะในการได้ตำน้ำพริกหนุ่ม จะโซบมาดีนะในการได้ตำน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกมะเขือส้มมา
ผู้เฒ่า
ตำน้ำพริกละอ่อนย่ะเนี่ย แล้วก็ซวกซวกซวก เป็นอันกินได้ แล้วก็ซวกซวกซวก เป็นอันกินได้ ใส่หอมแดง ได้วันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำ เนาะ
ตำ อืม แหมดีๆ ไปไป อืมจะโซบมาดีนะในตาได้ตำน้ำพริกหนุ่ม อืมไข่ขม
แล้วก็ใส่ปลาร้าวันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำวันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำ ใส่หอมแดง
พริกกับหอมขาวมันต้องเข้ากัน
อันนี้ตำน้ำพริกเหรอ วันนี้มาตำน้ำพริกละอ่อน <laughs> ละอ่อนตำ แล้วก็ซวกซวกซวก เป็นอันกินได้ ใส่หอมแดง ใส่แหละ
อืมพริกไม่เลือก พริกกับหอมขาวมันต้องเข้ากัน
ใช่แหละ
อืมพริกไม่เลือก
แล้วก็สวกสวกสวก เป็นอันกินได้
อี
เนาะ
สาม อืม แหม